วันที่ 5 ธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วทั้งแคว้นแผ่นดินไทยต่างยินดี สดุดีพ่อหลวงของปวงชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รายการสยามวาไรตี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นดินทุกครับ
รัชนีมหานายก
ครับพบกับเรานะครับในรายการสยามวาไรตี้นะครับรู้สึกว่าเทปนี้จะเป็นเทปสุดท้ายซะด้วย
ใช่ก็แบบว่าอึกอักอยู่นะคะเพราะว่าเป็นโครงการของเราที่กำลังสิ้นสุดแล้ว
ครับผมสำหรับ Neo Star Project 2 นะครับเราก็นำเสนอไปแล้ว 14 โรงเรียน วันนี้มาอีก 7 โรงเรียนสุดท้ายนะครับว่าจะมีโรงเรียนไหนได้บ้างนะครับไปชมกันครับ
สู่จุดหมาย ของคนในฝัน และวันนั้นฝันจะกลายเป็นจริง
แสดงว่าซ้อมกันมาดีครับ
ในชีวิต สักวันต้องมี หากวันนี้ขอให้เธอ ได้ทำ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูทำในวันนี้พี่ดาวชอบค่ะ
ทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
เอาขอยกนิ้วให้อีกหนึ่งโรงเรียนไปโหวตเอาเองแล้วกัน
ปรบมือให้กำลังใจด้วยครับ
ปวดร้าวฉันแทบขาดใจ ขอเพียงให้เธอเข้าใจ ว่ายังมีฉันคอยอยู่ข้างเธอ
สวยสง่าและดูน่าชม
แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปี แผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย
โรงเรียนนครพนมวิทยาคมเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาไทยอีสานเด็ดแท้อุ้ย
จากคนธรรมดา บุญน้อยโดยวาสนา เสียน้ำตาเสียเวลาไม่เสียใจ
ร้องธรรมชาติแล้วก็แววตานี่คือแบบว่าไม่เขินไม่อายด้วยนะครับ
อย่าได้ท้อ และอย่าหวั่นไหว ก้าวเดินไปแม้หนทาง เห ดมัว
เราอยากจะนำเสนออะไรเรานำเสนอให้มันถึงที่สุด
ก็ครบแล้ว 21 ทีมที่เข้ารอบ
ใช่คือเสียใจ
คือเสียใจเขาดีใจแต่เราเสียใจว่าจะไม่ได้พบท่านผู้ชมแล้ว
ใช่แต่ว่าต้องไปติดตามชมรายการอื่นๆของเราทางททบ.5 เราก็ยังเป็นพิธีกรหน้าเดิมๆเหมือนกัน
ก็มีรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับ
จันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
ครับผม
รายการ
สยามนะครับ
สยามก็ทุกวันศุกร์
ครับผมนะก็ติดตามกันได้นะครับส่วนผลการตัดสินนะครับก็ต้องไปติดตามทางช่องสยามธุรกิจ channel นะครับและทีมไหนที่จะได้ ถ้วยใบนี้พร้อมเงินรางวัล1 ล้านบาทไป
แล้วก็ไปติดตามผลโหวตได้ที่หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะคะ
ครับดูย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับรายการอื่นค่ะ
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ที่ทุกคนต้องหมั่นดูแล ผมอยากเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี อย่าประมาทนะครับ มาดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันวันนี้ เพื่อตัวของคุณและคนที่คุณรัก
Neo Life ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
เราต้องขอขอบคุณนะคะบริษัท Neo Life International ค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
สยามธุรกิจ Channel ค่ะ